เอโยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะกลับมา test clan อีกแล้วนะครับน้องๆ ที่สำคัญเลยวันเนี้ยพี่สร้าง clan แล้วครับ นี่โคตรเท่โลโก้ clan กับชื่อ clan พี่มาแล้วนะครับ ไม่แบบว่ามั่วทรงแบบว่าไป test clan แต่ไม่มี clan แบบนี้ก็ไม่เอา นี่ครับ clan พี่ตอนนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ สาม คน ก็มีน้องลิศกับน้องตุ้ยนุ้ยนะครับผม ส่วนน้องโชกุนเขาไปนอนแล้ว ซึ่งตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ห้าทุ่มแล้วครับทุกคน ส่วนวันนี้นะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยวันนี้พี่จะมา test clan นะครับผมมีคนทักเฟซพี่มาว่าขอ test clan นะผมนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็คือเขาจะมา test clan กับเพื่อนเขาด้วยนะครับผมจริงๆพี่จะ test clan แบบว่าให้สองรุมหนึ่งนะแต่ว่าน้องลิศเขายังไม่นอนเขาเลยบอกว่าขอมาแจมด้วยพี่ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
เองเองว่าเขาตึงไหม
ต้องต้องดูเชิงก่อนครับ
ดูเชิงเนี่ยและเองเองเองดูดิดาบพี่อ่ะตึงไม่ตึงเองก็ดูดาบพี่ก่อนเป็นไงดาบคู่เอ๊ะ
โอ้โหตึงเลย
เองทำได้ปะล่ะเองทำได้ไหมล่ะพี่ถามกันอะ
โอ้โห ผมทำไม่ได้ดูดิพี่โกดพี่ตึงสุดแล้ว
เออเดี๋ยวตึงสุดในจักรวาลอ่ะถามหน่อยใครทำแบบผมได้ไหมดาบคู่แบบตึงๆเนี่ยเออโคตรเฟี้ยวอ่ะเองถือดาบคู่ดิน้องนี่เองถือแบบแยกสองฝั่งแต่พี่แบบถือแบบอยู่ฝั่งเดียวกันอ่ะเองทำได้หรือเปล่าพี่ถาม
ใช่ ผมทำไม่ได้โอ้พี่ตึงเกินไง
เออเห็นไหมคนดูขนาดลิศมันจะบอกพี่ตึงเกินใครทำได้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะโอเคครับคนดูเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ
Okay.
test clan กันเลยดีกว่าสวัสดีครับน้องใช่คนในเฟซป่ะที่เข้ามาในดิสเนี่ย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับ
สองคนเลยป่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยที่อยู่ในเกมหน้าพี่ใช่ป่ะเนี่ยสองคนนะชุดนอนกับ
กับตัวเหลี่ยม ๆ ครับ <chuckles>
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมตัวเหลี่ยมๆ
ไม่ไปต่อครับ
ตัวเหลี่ยมแล้วนิสัยเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เหลี่ยมครับ
ไม่
ไม่เหลี่ยมแน่นอน
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เหลี่ยมว่าแต่น้องชื่ออะไรครับเนี่ยคนคนคนซ้ายก่อนเนี่ยคนเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย
ผม
ชื่อเกมครับ
น้องเกมตัวเหลี่ยมๆอ่ะใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วอีกคนนึงอะครับ
ชื่อ ชื่อเอครับ
ชื่อเอหรอโอเคครับ
ใช่ครับ
น้องเกมกับน้องเอใช่ป่ะวันนี้จะมา test clan ใช่ป่ะครับน้องว่าแต่น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ ผม สิบสอง ครับ
สิบสองแล้วอีกคนอ่ะ
ผม สิบสี่ ครับ
เป็นพี่น้องกันเหรอครับเนี่ย
เป็นเพื่อนครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันโอเคน้องเองเองจะ test clan กับพี่เนี่ยค่าหัวเองเท่าไหร่หรอ
ก็
สองจุดห้า ครับ
เฮ้ยคนหนึ่งสี่จุดหกอีกคนสองจุดห้าเองก็เอาสุดเอาตึงเกินว่าแต่น้องสองคนนี่เล่นในคอมหรือว่าเล่นในมือถือครับเนี่ย
<chuckles> ผมเล่นมือถือครับ
เล่นในมือถือ
ผมในคอมครับ
โอเคคนหนึ่งในมือถืออีกคนหนึ่งในคอมเฮ้ยโมจิทั้งคู่เลยว่ะแล้วแล้วแล้ว test clan อ่ะเองจะให้พี่ใช้ผลอะไรหรอน้องเกมกับน้องเอกติกาการ
ได้หมดอะครับ
test clan ก็คือจะ test สองรอบนะครับน้องเดี๋ยวรอบแรกอ่ะพี่ให้เองสองรุมหนึ่งก่อนโอเคป่ะรอบสองเป็นสองสองนะพี่เอาลูก clan พี่มาคนหนึ่งเอลิส
ได้ครับ เสียเสียค่าหัวใช่ไหมครับ
เนี่ย
เสียค่าหัวใช่ไหมครับ?
ใช่ครับเพราะว่ามันแบบสองสองหนึ่งไงกับสองสองอ่ะมันก็เลยต้องเสียได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้ได้ได้ครับ
ได้ครับ
ไม่ไม่ซีครับ
ได้ครับ ไม่ซีใช่ป่ะโอเคได้ครับ
ได้ครับ
จะเริ่มเลยป่ะล่ะ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
ได้ครับโอเคตอนแรกรอบแรกสองสองรุมหนึ่งก่อนนะ
ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่คนเดียวพอดาบคู่สุดตึงของพี่น่ะ
นิดหนึ่งผมก็ไหวแล้วมั้ง หนึ่ง หนึ่ง ผมก็ไหวแล้วมั้ง
อะไรนะเองพูดอะไรนะ
ครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับพี่ชาย
อีตอแหล
ทำเสียงแบบพูดไม่ชัดแต่ว่าแอบแอบเหลี่ยมด่าพี่อยู่นะ
เอาเลยไหมครับ?
อะไร
เปล่าเปล่าไม่ไม่มีไรครับไม่มีไรไม่มีไรเอาเลยวะล่ะยี
ไม่ได้ด่า ได้เลยค่รับ
มาดิเอาเฮ้ยจะไม่ทันแปลงร่างเลยโอ้โหน้องใจเย็นใจเย็นดิสองรุมหนึ่งอะไรเนี่ยเฮ้ยปังเอา เอาแล้วมันไม่ให้กูไปไหนเลยเอาฮัลโหลแล้วลูกแคนกูยืนทำอะไรอ่ะน้อง ทำอะไร เอาเฮ้ยหัวแคนจะตายห่าตายโหงแล้วมึงไม่ช่วยกันกูเลยน้องใจเย็นพี่ยังไม่ใช้ได้ skill ยังไม่ได้ชัน skill อะไรเลยอ่ะเฮ้ย โอ้โห โอ้ หนีเป็นหมาเลยกู เฮ้ยใจเย็นมันเปิด มาดิเปิดเผาแล้วน้อง มาดิน้อง มาดิครับเฮ้ยก็ตึงเกินไม่พูดไม่พูดจากันเลยเนาะกายพี่พูดคนเดียวเลยไงเสือติดปีกอ่ะเองทำได้หรือเปล่า มาดิ มาดิ
มา
มาดิน้อง มาดิจะตายแล้วหรอจะตายแล้วหรอจะตายแล้วหรอมาดิสองหนึ่งไม่ถือว่าลุม มาดิทีละคนก็ได้หมดอ่ะทีละคนก็ได้หมดแหละทีละคนก็ได้หมดแหละน้อง มาดิ อือ แตกไว้น่ะแตกไว้น่ะน้องเฮ้ย มาดิอุ้ย
เฮ้ย
ไม่ตายได้ไงวะ
เฮ้ย
ไม่ตายได้ไงน้องพี่งงไปหมดแล้วพี่งงไปหมดแล้วน่ะ
ผมโดนน้ำแข็ง
พี่งงไปหมดแล้วน่ะพี่งงไปหมดแล้ว มาดิไม่รอดเฮ้ยมันเปิดเผาเหรออุ้ย ชิบหายชิบหาย ชิบหายกู แตกกูแตกแน่ กูไม่ไหว กูไม่ไหวแต่ยังไหวอยู่ พวกเองก็ตึงเกิน อุ้ยเอ้าแตกหนึ่ง
เฮ้ยตายเลย
ไหวอะเปล่า
ฮัลโหล
มาดีเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับน้องไม่มีเข้าจบแล้วก็จบเลย หนีเป็นหมาเลยน้องเหลือหนึ่งหนึ่งไม่ไหวหรอมาดิมาดิเอ้ยเอ้าเผาไซบอกหรอ เผาไซบอกหรอแตกสองมาดิ
พี่ก็ตึงเกิน โอ้โห ตึงเกิน
สองหนึ่ง สองหนึ่งเอากูไม่ลงถือว่าพี่แบบชนะไปแล้วนะครับหนึ่งศูนย์มา เดี๋ยวรอบสองนะพี่จะเอาลูกแคนพี่มาด้วยแต่รอบนี้พี่จะไม่แปลงร่างเคไหมเป็นร่างปกติจะได้ถือว่ามัน
นะครับ โอเคครับผม
พี่ว่ามันเกรียนไปว่ะคนเสือน่ะเดี๋ยวพี่จะส่งลูกแคนพี่มา
ออก
น้องฤทธิ์ฤทธิ์อยู่ปะเนี่ยน้อง
มาแล้วพี่มาแล้ว
เอาดิ
ฟูดครับผิดฟูด
เขาตัวเหลี่ยมแต่เอ็งหัวเหลี่ยมมาน้องเอ็งอย่าทำให้พี่ผิดหวังพร้อมยังฝั่งนู้นพร้อมหรือยังครับน้อง
ผิดฟูดครับผิดฟูดครับผมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
ได้มาสามสองหนึ่งเอาเลย เดี๋ยวรอบนี้พี่จะไม่แปลงร่างนะอุ๊ยโห ฤทธิ์แบกพี่ด้วยนะรอบเนี้ยเอ้ยลืมแอร์ไลน์หรือเปล่าฤทธิ์ น้อง ชิบหายละชิบหายแล้ว
โอ้โดนเหวี่ยงสองโดนเหวี่ยงสอง
เฮ้ยเล่นกันบนฟ้าเลยหรอเล่นกันบนฟ้าเลยหรออุ้ยพี่ฝากด้วยนะน้องแบกพี่ทีฤทธิ์พี่ตายพี่แตกน้อง เฮ้ยโอ้ยมันจับพี่แล้วพี่ไม่ไหวได้อ้อ รอบนี้กูแตกอย่างไว ไอฤทธิ์เองแบกพี่ด้วย
ต่อสอง
นะครับ
เอ้าไอฤทธิ์แตกแล้วเหรอ What
ไปแล้วครับ
ขออีกเกมได้ไหม
ได้ครับ
มาแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะ
โอเคครับ
ขอแปลงร่างดีกว่า <laughs> สู้ไม่ไหวว่ะ
ได้ครับ
<laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงขอเปิด พี พี ก่อนไอฤทธิ์เองมาฝั่งนี้น้อง
ไอ้ผมลิดเองครับผมลิดเองครับ
เอาฝั่งไหน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมานับเลยละกันสาม
เชื่ออยู่
สองหนึ่งเอาเลยมาอุ้ยโห
โอ้ขอดูดิ
โห เฮ้ย เองก็โอ้โหเองก็เป็นงานกันเกินเองก็เป็นงานกันเกินน้องใจเย็นใจเย็นทำไมสองสองกูสู้ไม่ได้วะกูงง ไอลิสเองไม่ช่วยพี่เลยเองเอาแต่เงียบว่ะเองแอบแม่เล่นหรือเปล่าลิส
กลับมาเล่นแล้วจังหวะนี้
โอ้
มามาเลยมามามา
เอาว่ะเออลิสแปลงร่างนี่น้องเองเอาให้ได้น้องพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอย่าห่างๆมาน้องจะตายดึงน้องเอาดิลิส แตก
สวยสวยสวย
เหลือ
เอา
สวย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวลิสเอาดิน้องอย่าไปยอม
ตายตาย
เอื้อ
แตก
แตก
ก็ไม่ได้ตึงก็ไม่ได้ตึงไหวเปล่าน้อง
ผมออกหน่อยๆอ่ะพอดี ไม่ไหวครับเมื่อกี้เน็ตหน่อย
อ๋ออ้างเน็ตอีกแล้วอ้างเน็ตอีกแล้ว
ๆผมไม่ได้อ้างพี่พี่ดูเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไว้นี่เปิดกล้องให้ดูด้วย
โอ้เปิดกล้องให้ดูเลยเหรอ
มาเลย
เองก็ตึงเกินตอนตอนแบบว่าตอนเปิดเกมมาตอนเปิดเกมมาก็ใส่คอมโบแบบโคตรตึงอ่ะจับล็อกคู่อ่ะแต่พี่ว่าเองไม่ได้ตึงเลยหรอกใช่ไหมลิศ
ใช่
เอ้ยผมขอร้องกับลิงก์หน่อยได้ป่ะ
ลิศเองหนึ่งหนึ่งไหวไหมนะน้อง
เปิดไอเผาไส้บอกเหรอ
ได้ครับ
อ่าเปิดเผาได้ไหมเนี่ยบอกเปิดเผาได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
โอเคได้ได้มามา
มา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 
ไม่รู้นะว่าผมจะไหวเปล่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมาถึงใส่เลยเหรอ เองไม่คุยกันเลยเหรอเอาเอาดิเอาใส่
ใช่
เงียบแล้ว
ก็ใส่
ใช่ใช่
เงียบใส่กันแล้ว
เอาใส่กันดิน้องเปิดพีพียังน่ะ อุ้ย ไอลิสมาตึงไอลิสจับไอลิสจับกดจับกดแล้วยังไงเอาดิน้อง อุ้ย ไอลิสมันแค้นอะไรหรือเปล่าน้องเองใจเย็นดิเองจะใส่เขานัวเกิน
แทนตามเมื่อกี้แหละ
ไอลิสมันแค้นอะไรหรือเปล่าวะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอลิสเงียบด้วยเม้มปากอย่างเดียวเลยอ่ะเองจะเอาตึงไปไหนวะน้องเองโกรธใครหรือเปล่าน่าดูดิ โอ้โหไอลิสโดนใส่ไอลิสโดนใส่
เฮ้ย
เออไอลิสสวน บินหนีกันไปบินหนีกันมา เออสวนสวนโดนสแปม
โอ้โอ้ยชิบหายละ
ไอลิสไม่รอดเอาดิเอ้ย เหี้ยกูดูอะไรอยู่เนี่ยชาติไหนจะจบเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนจะมีคนจะตุยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิไอลิสมึงโดนสวนน้อง อุ้ยโดนจับชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ยไม่ตาย เปิดเอาคู่
เอาดิ
มาดิ
ไม่ใช่นี่อย่าพึ่ง
เอาว่ะเอาว่ะ ลิศไอลิศหน้ามืดแล้วน่ะลิศหน้ามืดแล้วลิศมึงจะตายนะน่ะลิศลิศ
เอา
ไอลิศไม่รอดแน่เลยไอลิศ
อันนั้น เนาะ
เอาดิ
มาได้เกมไป
เอ้ย ชิบหายแล้วน้องกูชิบหายแล้ว
ตาย เอาว่า
ยัง ยังยังไม่ตาย เอาดิเอาดิเล่นเหรอครับติ่งหมา ยังไง
จริงเหรอ
ไอลิศไอ้แกทำให้พี่ผิดหวังพี่ขอร้องไอลิศไม่รอด อุ้ย ยังรอดอยู่ แตกโอ้โห
ได้ครับ ครับ
เอ็งไหวไหมเนี่ยลิศแอบแม่เล่นหรอทำไมฝีมือเอ็งตกขนาดนี้
ตึงจัด
ลูกแคนพี่ได้แค่นี้หรอไม่ตึงเลยสักคน
เอาเฮ้ยเอ็งก็ปากแจ๋วเกินไปเปล่าน้องเดี๋ยวพี่ใส่แม่งเลยหนึ่งหนึ่งเอ็งก็เอ็งก็ไม่ไหวกับพี่หรอก
มา มาเถอะครับ
โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะต้องบอกเลยว่ามาสองกูก็ไม่กลัวหรอกอืมทำไมหรอเพราะมันเอากูไม่ลงไงสำหรับคลิปนี้นะต้องบอกเลยว่าคู่หูดูโอโมจิเปิดมาก่อนโคตรตึงเลยแต่แบบว่าสองรุมหนึ่งเอาพี่ไม่ลงแต่สองสองพี่ก็ชนะอยู่ดีเออแต่ว่าไอ้ลิดอะมันแอบแม่เล่นเชื่อพี่ดิคือแบบมันไม่พูดเลยเลยอะปกติมันต้องปักแจ๋วอะไรลิดอะแบบใครมาด่าพี่นี่มันมันไม่ยอมนะแต่มันแอบแม่เล่นเพราะตอนนี้มันประมาณห้าทุ่มแล้วคุณผู้ชมทำทรงเงียบแบบอ้างเน็ตกากพี่ผมพูดไม่ไม่ได้นะแต่จริงๆมันแอบแม่เล่นนะคนดูสำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยถ้าใครอยาก test clan กับพี่ก็อย่าลืมทักเฟซพี่มานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย